สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ MI Sport ครับ กีฬาไทยก็ต้องดูกีฬานอกก็ต้องเอานะครับ กลับมาพบกับรวมข่าวบอลใน 10 นาทีครับ ประจำวันศุกร์ที่ 17 กันยายน พศ 2564 กันครับ วันนี้มีหลากหลายเรื่องราวของวงการกีฬาฟุตบอลมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เรื่องแรกเนี่ยน่าจะเป็นฟุตซอลกันก่อนนะครับ ฟุตซอลไทยวันเมื่อคืนนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ เก็บ 1 แต้มแรกในฟุตซอลโลกที่ลิทัวเนียได้แล้ว แล้วก็ไปดูฟอร์มการเล่นของ 2 ตัวแทนของอังกฤษครับในฟุตบอลยุโรปในศึกยูโรปาลีกครับทั้งเลสเตอร์แล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วก็ไปปิดท้ายกับข่าวดีอาจจะเป็นข่าวดีของแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเมื่อมีทีท่าว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยอาจจะขยายสัญญากับทีมออกไปครับก่อนจะไปรับชมรับฟังกันก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับเราไปเริ่มด้วยความยินดีของฟุตซอลไทยกันก่อนครับเมื่อคืนนี้ทีมชาติไทยลงสนามเป็นนัดที่2ในศึกฟุตซอลโลกครับในกลุ่ม 4 พบกับโมร็อกโกครับโดยนัดแรกของไทยครับเราเนี่ยทีมอันดับที่18ของโลกแพ้โปรตุเกสมา1-4ครับส่วนโมร็อกโกทีมอันดับที่17ของโลก ชนะหมู่เกาะโซโลมอนขาดลอยครับ6-0โดยโมร็อกโกครับได้ประตูขึ้นนำไปก่อนครับในนาทีที่18จากยูเซฟโจอูดครับทำให้ไทยต้องเดินหน้าบุกแหลกเพื่อทวงประตูคืนครับเพราะว่าถ้าแพ้โอกาสตกรอบสูงเลยทีเดียว ก่อนที่ความใจสู้ของไทยครับจะมาทำสำเร็จได้ครับจากจังหวะการเล่น power play แล้วก็เป็นเจ้าเนื้อจิรวัฒน์สอนวิเชียร ก่อนหมดเวลาเพียง12วินาทีเท่านั้นครับต้องย้ำอีกทีครับ12วินาทีสุดท้ายของเกมเจ้าเนิร์สพังประตูตีเสมอได้แล้วก็เป็นประตูที่2ของเจ้าตัวครับในฟุตซอลโลกครั้งนี้แล้วก็ช่วยให้ไทยมีแต้มติดมือในเกมนี้ครับแต่ว่าทั้งเกมเนี่ยเราต้องชมถ้าใครได้ชมนะครับต้องชมฟอร์มการเซฟของคทาวุฒิหานคำพาครับผู้รักษาประตูที่เพิ่งย้ายจาก PTT ชลบุรีบลูเวฟครับสู่ทีม Bangkok BTS FC ครับวันนี้เขาช่วยทีมเซฟได้หลายจังหวะจริงๆถ้าไม่มีคทาวุฒิทีมอาจจะแพ้ไปแล้วก็ได้ครับหลังจบเกมโค้ชหมีลักพลสายเนตรงามครับออกมาชื่นชมฟุตซอลทีมชาติไทยครับว่าสู้จนหยดสุดท้ายจริงๆในเกมที่เสมอกับโมร็อกโกได้ครับซึ่งเรื่องแท็กติก power play โค้ชหมีตอนแรกบอกว่าอยากจะให้ทีมเล่นตั้งแต่5นาทีสุดท้ายแล้วครับแต่ว่าโมร็อกโกขึ้นมากดดันทำให้ทีมต้องเปลี่ยนแผนมาเล่นในช่วง3นาทีสุดท้ายแต่สุดท้ายใจของฟุตซอลครับใจของนักเตะของเราก็สามารถตามตีเสมอโมร็อกโกเก็บแต้มสำคัญได้ในที่สุดครับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมฟุตซอลไทยครับจะลงสนามพบกับหมู่เกาะโซโลมอนครับในคืนวันที่19ครับคืนวันอาทิตย์ที่19เวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาในประเทศไทยครับ PPTV ถ่ายทอดสดเช่นเดิมนะครับแฟนฟุตซอลไทยแฟนบอลชาวไทยทุกคนก็ร่วมรุ้นร่วมเป็นกำลังใจให้กับทีมฟุตซอลไทยทีมนี้ครับไปเล่นฟุตซอลสมัยที่6แล้วนะครับส่วนโอกาสการเข้ารอบตอนนี้ไทยยังถือว่ามีโอกาสเข้ารอบอยู่นะครับแม้ว่าจะมีแค่1แต้มจากการลงสนาม2นัดครับเพราะว่าฟุตซอลโลกครั้งนี้เนี่ยทีมอันดับที่ 3ยังมีโอกาสเข้าสู่รอบ2นะครับเขาจะคัดทีมอันดับที่3ดีที่สุด4กลุ่มจาก6กลุ่มทั้งหมดครับเข้าสู่รอบ2ต่อไปซึ่งไทยแน่นอนว่าถ้าชนะหมู่เกาะโซโลมอนโอกาสเข้ารอบแน่นอนครับมาดูที่ข่าวฟุตบอลยุโรปกันบ้างครับทั้งเลสเตอร์และก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับลงสนามในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกเป็นนัดแรกครับในฤดูกาลนี้เราไปดูเวสต์แฮมกันก่อนแล้วกันครับพวกเขากลับสู่การลงเล่นในฟุตบอลถ้วยยุโรปเนี่ยเป็นครั้งแรกในรอบ14ปีครับฤดูกาลล่าสุดที่พวกเขาลงสนามก็ต้องบอกว่าเป็นศึกฟุตบอลยูฟ่าครับเมื่อฤดูกาล 2006-2007 นะครับโอ้โหสมัยนั้นถ้าผมจำไม่ผิดเท็ดดี้เชอร์ลิงแฮมยังเป็นกองหน้าให้กับทีมอยู่เลยเมื่อคืนนี้เวสต์แฮมบุกไปเยือนดินาโมซาเกร็บครับที่โครเอเชียและก็ทำได้ดีทีเดียวครับเมื่อพวกเขาบุกไปเอาชนะเจ้าถิ่นได้ถึง2-0โดย2ผู้เล่นคนสำคัญครับทั้งมิเกลอันโตนิโอแล้วก็ดีแคนไลท์เนี่ยเป็นผู้ทำประตูโดยอันโตนิโอฟอร์มร้อนจริงๆครับนี่คือประตูที่5ในการลงสนาม5นัดของเจ้าตัวครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาครับส่วนประตูของดีแคนไลท์ทำให้กองกลางทีมชาติอังกฤษรายนี้ทำสถิติเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดของเวสต์แฮมอันดับที่2ครับที่ยิงประตูในถ้วยยุโรปได้ ไลส์เมื่อคืนนี้ด้วยวัย 22 ปี 245 วันเนี่ยยิงประตูได้ ไรท์เนี่ยทำสถิติเป็นรองแฟรงค์แลมพาร์ดครับที่ยิงประตูได้ในปี 2000 นะครับครั้งนั้นแลมพาร์ดยิงใส่ทีม NK โอซิเยกครับสโมสรจากโครเอเชียในฟุตบอลยูฟ่าครับก็เป็นถ้วยยูโรปาลีกสมัยนี้แหละครับเวสต์แฮมของเดวิดมอยประเดิม 3 คะแนนตุนไว้ก่อนแล้วครับได้เปรียบก่อนแล้วเพราะว่ากลุ่ม H พวกเขาเพราะกลุ่ม H ครับพวกเขามีเพื่อนร่วมกลุ่มที่อันตรายเลยทีเดียวครับทั้งราปิดเวียนนาจากออสเตรียแล้วก็อีกหนึ่งทีมก็คือเกงครับจากเบลเยียมซึ่งตอนนี้ขุนค้อนต้องบอกว่าฟอร์มดีทีเดียวครับตั้งแต่เปิดฤดูกาล 5 นัดรวมทุกถ้วยพวกเขาไม่แพ้ใครครับชนะ 3 เสมอ 2 นัดต่อไปครับเวสต์แฮมต้องเจอกับของแข็งอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพวกเขาจะเปิดบ้านรับมือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์นี้ใครที่เป็นแฟนเวสต์แฮมก็ต้องตามเอาใจช่วยตามลุ้นทีมรักของพวกเขาครับให้เก็บชัยชนะต่อเนื่องต่อไปนะครับไปดูเลสเตอร์ซิตี้กันบ้างครับพวกเขาลงสนามในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนัดแรกครับเมื่อคืนนี้พบกับนาโปลีของลูเซียโนสปาเลตติครับทีมดังจากอิตาลีทีมนี้ก็อันตรายเลยทีเดียวครับโรเจอร์เนี่ยเมื่อคืนนี้ใช้ผู้เล่นชุดผสมครับไม่มีทั้งเจมี่วาร์ดี้เจมส์แมดิสันแล้วก็ยูริเทเลมองครับที่พักไว้ข้างสนามส่วนแนวรับใช้ยานิกเวสเตอร์การ์ดคู่กับจอห์นนี่อีแวนพวกเขานำก่อน2-0ครับจากประตูของอาโยเซ่เปเรสแล้วก็ฮาวิบานนะครับแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยมาโดนนาโปลีตีเสมอได้เป็น2-2ครับจากวิกเตอร์โอซิมเยนทำให้ทีมก็แบ่งกันไปทีมละ1คะแนนครับโดยสถิติหลังเกมของเลสเตอร์ครับประตูของฮาวิบานครับกองกลางคนเก่งของทีมเนี่ยเป็นประตูแรกของเจ้าตัวครับนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับที่ยิงพาทีมชนะแอสตันวิลล่าครับถือว่าบานที่มีจุดเด่นในเกมรุกครับก็ไม่ได้ยิงช่วยทีมมานานถึง5เดือนแล้วครับแต่ก็มาปลดล็อกได้ในเกมนี้น่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาครับส่วนหนึ่งต้องบอกว่าอาการบาดเจ็บของฮาวิบานด้วยทำให้เขาหายหน้าหายตาจากทีมตัวจริงไป หลายเดือนเลยทีเดียว ขณะที่ประตูขึ้นนำ1-0 ของอาโยเซ่เปเรสครับในนาทีที่ 9 เป็นประตูแรกของเขาในรอบ 15 นัดที่ลงสนามให้กับเลสเตอร์ และเป็นประตูแรกในฟุตบอลยุโรปครับของกองหน้าสัญชาติสเปนรายนี้อีกด้วยนะครับถือว่าอาโยเซ่เปเรสมาอยู่กับทีมนานแล้วแต่เพิ่งยิงประตูในยุโรปได้เป็นเกมแรกก็คือเมื่อคืนนี้ครับในกลุ่มนี้ครับกลุ่ม C ยังมีเพื่อนร่วมสายอีก 2 ทีมต้องบอกว่าหนักพอสมควรครับทั้งสปาร์ตักมอสโกจากรัสเซียแล้วก็ลีเกียวอร์ซอจากโปแลนด์ถ้าเลสเตอร์ไม่พลาดเองดูแล้วน่าจะเอาตัวรอดเข้าสู่รอบ 2 ไปได้อย่างแน่นอนครับตอนนี้เลสเตอร์ก็ต้องเตรียมกลับไปลุยศึกพรีเมียร์ลีกกันต่อครับพวกเขาจะไปเยือนไบรตันในวันอาทิตย์นี้ส่วนอีกหนึ่งตัวแทนจากอังกฤษครับเกือบลืมไปเลยครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ต้องมาเล่นในถ้วยเล็กสุดในฟุตบอลยุโรปเป็นครั้งแรกครับอย่างศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับพวกเขาใช้ชุดตัวจริงผสมกับสำรองครับบุกไปเสมอแลนด์2-2 ก็มีแฮร์รี่เคนแล้วก็ลูคัสมูล่านำทัพลูกทีมของนูโน่เอสโปซิโตซานโตก็ได้1คะแนนกลับบ้านครับในกลุ่ม G กลุ่มนี้เนี่ยยังมีเพื่อนร่วมสายอีก2ทีมก็คือวิเทสอาร์เนมจากเนเธอร์แลนด์แล้วก็มูราครับทีมนี้จากสโลเวเนียถือว่าถ้วยเล็กนี้เป็นการกระจายให้กับทีมเล็กๆในยุโรปได้ระบายแข้งได้ลงเล่นได้มีประสบการณ์ในศึกฟุตบอลยุโรปครับเก็บระดับเก็บเลเวลไว้เผื่อฤดูกาลหน้าจะได้ไปเล่นยูฟ่ายูโรปาลีกหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันครับแต่ว่าสเปอร์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ครับมาเล่นในถ้วยนี้นอกจากทีมอย่างสเปอร์แล้วก็ยังมีโรม่าของมูรินโญ่ด้วยครับ ที่ต้องลงมาเล่นถ้วยนี้เพราะว่าทำอันดับไปเล่นยูฟ่ายูโรปาลีกไม่ได้นะครับไปดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างครับอาจจะได้รับข่าวดีครับสำหรับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ครับได้ตีข่าวว่าบรูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยอาจจะต่อสัญญากับทีมออกไปครับสำหรับบรูโน่เฟอร์นันเดสมีสัญญาอยู่กับทีมเหลืออีกถึงโอ้โหนู่นนะครับปี 2025 ก็เหลืออีก 4 ปีครับแต่ว่าทีมตอนนี้พยายามจะต่อสัญญาพยายามจะรั้งตัวมัดตัวบรูโน่ไว้ให้อยู่กับทีมนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับสัญญาเดิมของบรูโน่เนี่ยรับค่าเหนื่อยประมาณแสนกว่าๆครับ150,000 ปอนด์นะครับแต่ว่าข่าวว่าสัญญาใหม่เนี่ยอาจจะเพิ่มไปเป็น 250,000 ปอนด์เลยทีเดียวครับกับระยะสัญญายาวน่าจะต่อกันไปถึงปี 2027 เลยทีเดียวสำหรับมิดฟิลด์คนสำคัญวัย 26 ปีรายนี้ครับตั้งแต่ย้ายมาจาก Sporting Lisbon เมื่อ 18 เดือนก่อนนะครับก็คือ The Back ของจริงให้กับ Manchester United ภายใต้การคุมทีมของโอเลกุนนาร์โซชาครับฤดูกาลนี้บรูโน่ลงสนามไป 5 นัดกดไป 4 ลูกแอสซิสต์ไป 1 ครับนี่คือตัวจริงขนาดแท้ของแมนยูครับ ส่วนพอป็อกบาครับกระแสสวนทางเหลือเกินครับการต่อสัญญาของป็อกบาเป็นอะไรที่ไม่ง่ายครับเหมือนกับบรูโน่เฟอร์นันเดสเพราะว่าป็อกบาตอนแรกมีข่าวคิดว่าอยากจะย้ายออกจากทีมแบบไม่มีค่าตัวครับแต่ว่าการมาของโรนัลโดแล้วก็การที่ทีมมีความกระหายในชัยชนะแล้วก็เสริมตัวผู้เล่นแบบจับถูกจุดครับทั้งลาเฟลวารานโรนัลโดแล้วก็จาดอนซันโชอาจจะยังไม่มีกองกลางตัวรับมาช่วยทีมอีกคนหนึ่งครับแต่ว่าทิศทางแนวโน้มของทีมเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะครับทำให้พ็อกบาอาจจะกลับมาเปลี่ยนใจต่อสัญญากับทีมออกไปนะครับ อย่างไรก็ดีความแน่นอนของสัญญาป็อกบายังไม่เกิดขึ้นเลยนะครับ เพราะว่ามกราคมนี้เนี่ยป็อกบาจะเป็นฟรีเอเย่นต์แล้ว แล้วก็สามารถเซ็นสัญญากับทีมอื่นได้เลยครับ ซึ่งข่าวล่าสุดตอนนี้ก็มีไปทั้งข่าวในแง่บวกครับที่ว่าป็อกบาอาจจะเซ็นสัญญาต่อหรือว่าแง่ลบที่อาจจะยังไม่ตัดสินใจก็ต้องรอดูติดตามข่าวนี้กันต่อไปครับสำหรับพอป็อกบากับการต่อสัญญาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ข่าวล่าสุดที่ผมแทบไม่อยากจะเชื่อเลยครับ นั่นก็คือฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับเหยี่ยวข่าวคนสำคัญในวงการฟุตบอลเนี่ยชาวอิตาลีคนนี้ได้ออกมาบอกว่า โอเลกุนนาร์โซชาอาจจะต่อสัญญา เจสซี่ลินการ์ดออกไปอีกครับ โดยโรมาโน่ทวีตข้อความว่าโซชากำลังคุยแล้วก็เสนอสัญญาใหม่ให้กับลินการ์ดครับ โดยโซชาบอกว่าเห็นลินการ์ดเป็นอนาคตของทีมครับ อันนี้แฟนแมนยูครับไม่ทราบว่าคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยครับกับประเด็นของเจสซี่ลินการ์ดที่โซชาบอกว่าเป็นอนาคตของทีมไปแล้วนะครับ ก็นัดล่าสุดใครหลายคนจำได้นะครับช็อตประวัติศาสตร์เจสซี่ลินการ์ดแอสซิสต์ให้กับผู้เล่นยังบอยไปทำประตูครับ โอ้โห แมตช์นั้นแมนยูก็แพ้ไป 1-2 ครับ แต่ว่าสัญญาของลินการ์ดที่จะหมดในซัมเมอร์นี้เนี่ยก็ยังมีโอกาสต่อได้อีกครับ แม้ว่าเขาจะทำผลงานได้ย่ำแย่ในนัดสุดท้ายก็ตามนะครับ ทั้งนี้ครับลินการ์ดเคยออกมาบอกว่าจะไม่ต่อสัญญากับแมนยูแล้วครับ เพราะว่าอยู่ไปก็ไม่ได้ลงเป็นตัวจริง เพราะว่าเป็นตัวสำรองทั้งบรูโน่ทั้งแรชฟอร์ดแล้วก็จาดอนซานโชอีกคนหนึ่งดูแล้วพื้นที่ในการลงเล่นของ ลินการ์ดเนี่ยไม่มีพื้นที่ให้เขาครับในการลงเล่นเป็นตัวจริง ทางออกก็คือการย้ายออกจากสโมสรไปหาสโมสรใหม่ น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าสำหรับกองกลางทีมชาติอังกฤษรายนี้ที่ต้องพยายามโชว์ฟอร์มให้ดีครับ เพื่อที่จะติดทีมชาติอังกฤษไปลุยศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์ด้วยครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลครับกับรวมข่าวบอลใน 10 นาทีครับจากช่อง MI Sport ครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ 2ID